ทุกคนครับใครที่รอแอร์โซลาร์เซลล์อยู่ตอนนี้แอร์โซลาร์เซลล์รุ่นใหม่ล่าสุดจากทาซากิแอร์มาแล้วนะครับวันนี้นะครับพี่หมีโซลาร์เซลล์จะส่งแอร์โซลาร์เซลล์แบบนี้ไปทั่วประเทศทั้งหมด 20 ตัวเลยนะ วันนี้วันเดียวส่ง 20 ตัวครับนะครับวันนี้เรามีส่งไปที่จังหวัดกรุงเทพนะครับปทุมธานีนะครับสุพรรณบุรีนะครับแล้วก็ชัยนาทภาคอีสานก็มีนะครับไม่ว่าจะเป็นโคราชนะครับขอนแก่นนะครับวันนี้เรามีส่งขอนแก่นด้วยนะครับแล้วก็มีบุรีรัมย์นะครับและสำหรับภาคใต้นะครับวันนี้เราส่งไปที่นครศรีธรรมราชสงขลานะครับแล้วก็หาดใหญ่ด้วยนะทุกคนนะ ภาคเหนือก็มีนะครับเพราะว่าในตอนนี้นะครับโอ้โหอุณหภูมิร้อนจัดเรียกได้ว่าร้อนจัดทุกจังหวัดทั่วประเทศเลย 40 กว่าองศาทั้งนั้นเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเชียงใหม่เชียงรายตอนนี้ออเดอร์เข้ามาหมดแล้วนะครับทุกคนครับแอร์โซลาร์เซลล์นะครับหมายเหตุวันนี้นึงนะแอร์โซลาร์เซลล์เนี่ยคือแอร์นะครับที่มีอุปกรณ์โซลาร์เซลล์เป็นอุปกรณ์เสริมที่ใช้ในการช่วยประหยัดไฟฟ้านะครับก็ทำให้นะครับการที่เราใช้แอร์โซลาร์เซลล์เนี่ยเราก็จะประหยัดไฟฟ้าเพิ่มขึ้นนั่นเองนะครับและสำหรับคนที่นะครับอยากจะสอบถามอยากจะปรึกษาว่านะครับขนาดห้องพื้นที่เท่านี้จะต้องใช้แอร์โซลาร์เซลล์กี่ BTU ดีนะครับแอร์ 13,000 BTU ใช้กับห้องขนาดเท่าไหร่แอร์ 19,000 BTU ใช้กับห้องขนาดเท่าไหร่แอร์ 25,000 BTU ใช้กับห้องขนาดเท่าไหร่นะครับสามารถนะครับพิมพ์คอมเมนต์ด้านล่างนี้นะครับเดี๋ยวพี่หมีนะครับจะมีทีมงานเข้ามาช่วยให้คำปรึกษาและให้คำแนะนำครับและสำหรับคนที่นะครับสนใจนะครับอยากจะแวะเข้ามาเยี่ยมชมโชว์รูมพี่หมีโซลาร์เซลล์นะครับอยากจะเข้ามาดูว่าแอร์โซลาร์เซลล์นะครับเวลาติดตั้งยังไงนะครับเย็นขนาดไหนนะครับเดี๋ยวแวะเข้ามาชมที่โชว์รูมพี่หมีโซลาร์เซลล์ได้เลยนะครับโชว์รูมพี่หมีโซลาร์เซลล์นะครับก็จะตั้งอยู่ที่นะครับโครงการเนวาน่าแอดเวิร์กนะครับอยู่ใกล้ๆกับห้างเซ็นทรัลรามอินทราอยู่ติดรถไฟฟ้าเลยนะครับก็พี่หมีขึ้นแผนที่ไปให้นะครับคนที่สนใจอยากจะแวะมาเยี่ยมชมโชว์รูมแวะเข้ามาได้เลยนะครับและสำหรับคนที่นะครับอยากจะนะครับปรึกษาผ่านทางไลน์นะครับพี่หมีขึ้น QR code ไปให้แล้วนะครับสามารถสแกนไลน์นะครับกดเพิ่มเพื่อนได้เลยนะครับใครสะดวกโทรศัพท์โทรมาได้เหมือนเดิมนะครับที่เบอร์โทรศัพท์ 0809869999 0809869999 ย้ำอีกครั้งนะครับเบอร์ร้านพี่หมีโซลาร์เซลล์จะต้องเป็นเบอร์ VIP เท่านั้นนะครับและในสัปดาห์นี้พี่หมีโซลาร์เซลล์ก็ต้องขอลาไปก่อนครับพบกันใหม่สัปดาห์หน้าครับสวัสดีครับ